ตำบลตำหนักธรรม มีหมู่บ้านทั้งหมดจำนวน แปด หมู่บ้าน โดยแบ่งเป็น สอง เขต เป็นเขตเลขคี่ และเขตเลขคู่ คือบ้านเสลียม และบ้านตำหนักธรรม หรือบ้านแม่คำมีตำหนักธรรม ตำบลตำหนักธรรม ก่อนยกฐานะเป็นตำบล เดิมอยู่ในเขตการปกครองของตำบลแม่คำมี อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ต่อมาได้แยกหมู่บ้านมาอยู่ในเขตการปกครองของกิ่งอำเภอหนองม่วงไข่ และยกระดับเป็นตำบล เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อตำบลตำหนักธรรม ปัจจุบันมีนายทวีศักดิ์ หมื่นโฮ่ง ดำรงตำแหน่งกำนันประจำตำบล โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองม่วงไข่ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการ โดยรณรงค์ให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และกลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกระดับ ปลูกพืชผักสวนครัว แลกเปลี่ยน แบ่งปันซึ่งกันและกัน และนำไปสู่การมอบเมล็ดพันธุ์เพื่อเป็นอาหารสะอาดปลอดภัย และลดรายจ่ายในการดำรงชีวิตในครัวเรือน โดยได้สร้างความเข้าใจให้แก่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกตำบล จากนั้นได้มีการคิกออฟกิจกรรม โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองม่วงไข่ อีกทั้งยังได้มีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักจากชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองม่วงไข่ อันเป็นทุนเริ่มต้นการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักและแจกจ่ายให้กับสตรีทุกตำบล ร่วมกันปลูก ร่วมกันดูแลพืชผักปลอดภัยต่อไป
ฉันนางธัญพัฒน์เป็นบุญ เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลตำหนักธรรม สำหรับโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ โดยได้ดำเนินการจัดประชุมสมาชิกในตำบลตำหนักธรรม เพื่อสร้างความเข้าใจในการปลูกผักส่งเสริมให้สตรีปลูกผักทุกครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์ผัก และจัดตลาดนัดเพื่อขายและแลกเปลี่ยนผักในชุมชน
สตรีตำบลตำหนักธรรม ได้รับการขยายผลกิจกรรม สตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย โดยผ่านการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลตำหนักธรรม เป็นวิถีที่ปฏิบัติกันมานาน ครอบคลุมทั้งตำบล ทุกครัวเรือน สนับสนุนให้ครัวเรือนมีกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปลูกทุกอย่างที่เรากิน เหลือกินก็แบ่งปัน สะสมเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง และแบ่งปันให้คนรอบข้าง นำไปสู่การจัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์ ธนาคารเมล็ดพันธุ์ เพื่อสร้างความหลากหลายของเมล็ดพันธุ์ให้กับชุมชน กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เป็นความภาคภูมิใจของสตรีตำบลตำหนักธรรม ที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาแปลงสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุริยาเหมืองห้านะคะดำรงตำแหน่งสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลตำหนักธรรมค่ะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นครัวเรือนต้นแบบด้านการปลูกผัก เพราะเดิมครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัวบริโภคอยู่แล้วนะคะ เหลือก็นำไปจำหน่ายที่ตลาด ขายผักปลอดสารค่ะ นอกจากนี้ครัวเรือนก็ได้ ทำการจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ผักของตำบลนะคะ เพื่อแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้กับสมาชิกสมาชิกสตรีในตำบลเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไปค่ะ
สตรีเป็นกลไกที่สำคัญในการสรรสร้างทุกสรรพสิ่ง จากท้ายครัวสู่รั้วบ้านอย่างน่าภาคภูมิใจ ต้นแบบของการปฏิบัติตามแนวทางสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย ของตำบลตำหนักธรรม หมู่บ้านละหนึ่งครัวเรือน ครัวเรือนของนางสุริยาเหมืองห้า คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลตำหนักธรรม และดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลตำหนักธรรม จากภารกิจที่มากมาย ทำให้ในแต่ละวันจะต้องจัดสรรเวลาให้สอดคล้องกันกับตนเอง ครอบครัว และชุมชน นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผักไว้ในครัวเรือนกว่า ยี่สิบ ชนิด ไม้ผลกว่า สิบ ชนิด มีการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักใช้ในครัวเรือนและแบ่งปันให้กับคนในชุมชน จนเกิดเป็นศูนย์กองทุนเมล็ดพันธุ์ผักสตรีของตำบลตำหนักธรรม ผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคในครัวเรือนก็นำมาจัดจำหน่ายในตลาด เพื่อให้คนในชุมชนได้บริโภคพืชผักที่ปลอดภัย จากผลงานเชิงประจักษ์เหล่านี้จะเห็นได้ว่าการปลูกพืชผักปลอดภัยในยามนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือนได้เป็นอย่างดี และครัวเรือนทุกฝ่ายจะต้องสานต่อให้วัฒนธรรมการปลูกผักสวนครัวให้เกิดเป็นความยั่งยืน เป็นวิถีชีวิตแห่งความพอเพียง มีรายได้ พึ่งตนเองได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลและเอื้ออาทรต่อกันในชุมชน เพื่อให้รอดพ้นไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆก็ตาม
ช่วยเติมชีวิตให้ดีขึ้นมา เกิดมาแล้วชดใช้แผ่นดิน